ไอ้เที่ยวนี้เนี่ย หลังจากปะทะเที่ยวแรกห้าวันเนี่ยมันสูญเสีย ดินแดนที่มันยึดครองเนี่ยสิบจุดคืนให้ไทยนะครับสมัยแม่ทัพกุ้งนะครับแต่เรายังยึดคืนไม่ได้คือปราสาทตาควายนะครับ มันก็หวังที่จะเอา ช่องอานม้าคืนอีกสักจุดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นผลงานมันนะครับว่ามันได้ตีคืนแล้ว นะครับไอ้สงครามเที่ยวที่สองเนี่ยนะครับ มันก็เลยเตรียมกำลังสร้างบังเกอร์อัดกำลังขนอาวุธหนักมาท่านสังเกตไหมครับช่องอานม้า ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด วันหนึ่งตก หลายพันลูกนะครับยิงเป็นหมื่นลูกนะครับผมว่ายิงแทบจะหมดคลังแล้ว ไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันแทบจะหมดคลังแล้วนะครับไอ้จรวดหลายลำกล้องมันเนี่ยแทบจะหมดคลังแล้ว ส่วนที่มีพี่น้องประชาชนวิตกกังวลกันว่ากัมพูชาขึ้นเคลื่อนจรวด พี แอล ศูนย์สาม มา ซึ่งระยะการยิงแม่นยำและไกล ถ้ามันเปิดระบบเรดาร์ ขึ้น ทางเครื่องบินไทยเรารู้ทันทีสามารถที่จะบอมมันได้ แล้วถ้ามันใช้ พี แอล ศูนย์สาม ลุกล้ำเข้ามาเป็นร้อยกิโลเมตรเข้าไป เราก็มีสิทธิอันชอบธรรมที่จะ ตอบโต้มัน ร้อยกว่ากิโลเมตรจากแนวชายแดนเหมือนกันเพราะนั้นได้บอมไปถึงพนมเปญแน่นอน ได้บอมไปถึงพนมเปญแน่นอน เวลาไปบอมพนมเปญเราไม่ได้ไปทิ้งใส่บ้านเรือนประชาชนนะครับเราจะไปทิ้งใส่ที่ตั้งกองกำลังของ บี เอส คิว ไปทิ้งตั้งไปทิ้งระเบิดเข้าฐานที่ตั้งที่มั่นของคนบัญชาการรบคือฮุนเซนฮุนมาเน็ต คุณลองยิง พี เอล ศูนย์สาม มาสิ และคุณจะรู้ว่าโดนหรือเปล่า ผมว่าไอ้ฮุนเซนจะเข็ดขี้เข็ดเยี่ยวไปอีกนาน ตอนนี้สถานการณ์ในกัมพูชาฮุนเซนสิ้นสภาพแล้ว ใช้คำว่าฮุนเซนสิ้นสภาพแล้วนะ สิ้นสภาพแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เอาลูกชายมานะครับ ระดมม็อบ นะครับหาว่าไทย ไปรังแก ไม่นักเลงเลยนี่หว่ามึงไอ้ฮุนเซน มึงไม่นักเลงเลยมึงมาแย่เขาก่อนมันเปรียบเทียบเพื่อนบ้านทะเลาะกัน คุณก็อยู่ของคุณเราก็อยู่ของเรา อยู่เฉยๆ มึงมีปืนรีวอลเวอร์จุดสามแปดมึงก็ยิงใส่ไทยเลยปั้ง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 ห้าหกนัด ทหารไทย ได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วมึงฝังกับระเบิดเต็มไปหมด พอไทย กด เอ็ม สิบหก รัวกราดเข้าไป มึงมาบอกว่าไทยรังแก เอ้า ทำไมไม่เอาส้นตีนคิดก่อนแล้วว่าจะทำอะไรเนี่ย มันต้องประเมินอยู่แล้วว่า เราจะต้องตอบโต้ขนาดไหน มาโวยวายทำไมนะครับ ทหารไทยกองทัพไทยทำต่อไปเถอะครับเอาให้มันสิ้นสภาพอย่างที่เราตั้งธงเขาไว้แต่แรก นะครับ ให้มันสิ้นสภาพ ตอนนี้เราตัดลำสแกมเมอร์มัน บ่อนมันเปิดไม่ได้รายได้จากเงินสีดำของมันเนี่ยไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันไม่มี รายได้จากพี่น้องชาวกัมพูชาที่จะ มาทำแรงงานล้านกว่าคนในประเทศไทยไปหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของกัมพูชาไม่มีนะครับ รายได้จากการขายพืชผลการเกษตร ขนมาขายที่ไทยไม่ได้ เมื่อก่อนเขมรใช้วิธีอย่างนี้นะครับประเทศไทยชอบมีการ ค้ำประกันราคาพืชผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวมันสำปะหลังน้ำตาลอ้อย ไอ้พวกนี้ก็เอามาขายครับพอประเทศไทยรับประกันข้าวว่าราคาเท่านี้ข้าวกัมพูชามันราคาถูกมันก็แอบขายลักลอบนำข้ามแดนมาขาย ไปหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของกัมพูชาแต่ตอนนี้นะครับ ถึงท่านจะเคลียร์เจ้าหน้าที่ได้ ถึงท่านจะติดสินบาทค่าสินบนใครก็ได้แต่พี่น้องประชาชนคนไทยไม่ยอมแล้ว พี่น้องประชาชนคนไทยไม่ยอม เห็นไหมครับรถขนส่งน้ำมันที่จะผ่านเข้าไปในกัมพูชา พี่น้องประชาชนคนไทยถ่ายภาพแชร์มานะ มันถึงมีประกาศปิดอย่างถาวร หนึ่งทำให้ท่านซื้อน้ำมันแพงขึ้น ท่านจะหวังน้ำมันจากสิงคโปร์มาเลมากองทัพเรือก็ปิด นะครับปิด ท่านต้องซื้อขายผ่านเวียดนามหรือลาว มันไม่มีการแข่งขันทางการค้าเวียดนามก็ต้องบวกราคาโขกราคาให้สูงขึ้นลาวก็ต้องโขกราคาให้สูงขึ้น ในขณะที่รายได้เศรษฐกิจท่านไม่มีแล้วท่านก็อาศัยแบมือแบบขอทาน ขอเงินหลอกเงินบริจาคเขาจากต่างชาติว่า จะเอามาเก็บกู้วัตถุระเบิด เขาไม่เชื่อท่านแล้วนะครับ ตลาดโรงเกลือเนี่ยจบเลยนะ นะครับ ตลาดโรงเกลือนี่จบเลยนะครับที่ร้านค้าเป็นของชาวเขมร นะครับ จบเลยครับ เพราะว่าวันที่สิบสามกุมภาเนี่ยเขาบอกแรงงานเขมรเป็น แรงงานผิดกฎหมายแล้วเนี่ยตำรวจต้องจับส่งหมดครับ ผมก็สงสารนะเขาค้าขายกันมานมนานแล้วนะครับ มันค้างๆยังไงไม่รู้ครับคอมเมนต์นะฮะมันค้างมันค้างครับของผมก็ค้างอยู่ผมต้องคอยเลื่อนอยู่นะ คอยเลื่อนอยู่คอยเลื่อนอยู่นะครับ ที่ เป็นวีรบุรุษในสนามรบนะครับจามินอนันดาท่านได้แต่งเพลงเขาไว้ น่าจะเป็นเพลง บล็อกอ้ายจากใจสาเจ้าหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับเพลงของจามินอนันดาครับท่านแต่งเพราะนะครับแล้วก็ร้องขับร้องเองอะไรเองนะครับ ชื่อเพลงอะไร บล็อก บล็อกอ้ายจากใจเจ้าสาหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ เราไปช่วยดันเลยครับช่วยดันให้มันดังเลยนะครับ นะครับ ค่ายเพลงก็เอาไปทำเพลงแล้วก็ เอาลิขสิทธิ์ เอาลิขสิทธิ์ ให้แก่ทายาท แก่ภรรยาและลูก ของจามินอนันดานะครับ ฝากไว้เพลงนะครับ บล็อกบล็อกอ้ายจากใจเจ้าสาครับเพลงของจามินอนันดานะครับ กันให้ดังๆไปเลยนะครับ ถือว่าจามินอนันดาเป็นวีรบุรุษของชาตินะครับเป็นวีรบุรุษของชาตินะครับ ดีกว่าไปฟังเพลงอื่นครับ ฟังแล้วเราจะเกิดเลือดรักชาติขึ้นนะครับ ลองไปเปิดฟังดูเถอะครับ ผมเองอย่างนี้นะครับ ที่จริงเนี่ย ปกติทหารเนี่ยเขาจะมีเครื่องหมายแหนบกันชีพที่ติดกันนะครับที่ติดกันที่ติดกันนะครับที่ติดกัน เช่นโดดร่มหรือไปฝึก จู่โจม ฝึกหลักสูตรอะไรต่ออะไรก็ช่างนะครับ อันนี้คิด เล่นๆนะครับ ทางกระทรวงกลาโหม หรือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทำเหรียญทำเหรียญขึ้นมาเพื่อให้เขาติดหน้าอกครับ นะครับ เหรียญสงครามชายแดนเนี่ยนะครับเหรียญสงครามชายแดนเนี่ยครับ แจกเป็นเกียรติประวัติเขานะครับ เขาจะติดด้วยความภาคภูมิใจ จะเก็บไว้อีกเป็นร้อยปีเลยนะครับ ที่ไปรบจริงๆในเที่ยวนี้นะครับ กำลังพลที่ไปรบจริงๆก็ทำเหรียญ แหนบเชิดชูเกียรติให้เขาติดเลยครับจะติดที่ชายกระเป๋าด้านซ้ายด้านขวาก็ได้ครับนะครับ ถ้าหลังจบสงครามแล้วนะครับ มันเป็นวีรกรรมที่ ต้องเสี่ยงชีวิตจริงๆนะฮะเป็นความภาคภูมิใจของคนในเครื่องแบบตำรวจทหารนะครับ ชื่อเพลงบล็อกใจ บล็อกอ้ายจากใจเจ้าสามครับเพลงของจามินอนันดาครับท่านลองไปพิมพ์ใน Google ดูครับเพลงของจามินอนันดา ฝากเพลงนี้เข้าไว้ด้วยนะครับ ให้ดังไปนะครับค่ายเพลงช่วยเอาไปทำด้วยนะครับ คนแต่งเสียชีวิตไปแล้วคนร้องเสียชีวิตไปแล้วนะครับนักร้องดังๆนะครับโดยนักร้องดังๆที่อยู่ทางภาคอีสานก็ น่าจะช่วยกันร้องเพลงนี้นะครับตัดเงินรายได้ก็ ให้กับครอบครัวของจามินอนันดานะครับ ผมคิดว่าเหรียญนี้ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ว่าทำเหรียญสงคราม นะครับเหมือนกับไปสงครามเกาหลีสงครามเวียดนาม นะครับสมรภูมิร่มเกล้านะครับ ร่มเกล้า เขาค้อ นะครับออกเหรียญได้ครับติดเหมือนเหรียญยิงปืนอย่างนั้นนะครับแต่เป็นความภาคภูมิใจของคนที่ปฏิบัติหน้าที่ เขาจะได้เอาไว้ให้เล่าให้ลูกหลานฟัง การรบครั้งนี้ได้รับการชื่นชมจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับ จะทำเหรียญแบบไหนออกมาเป็นแหนบกันชีพแบบไหนออกมาก็มาประกาศนะครับ ผมคิดว่า ไอ้เหรียญนี้ถ้าใครติดแล้วเนี่ยไปซื้อข้าวกินเนี่ยเผลอๆแม่ค้าเขาไม่คิดค่าข้าวนะครับไปซื้อน้ำนี่เขาให้น้ำฟรีด้วยนะครับเพราะเขาชื่นชม นะครับตอบแทนท่านนะครับที่ทำเพื่อแผ่นดินไทยนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายนี่ไลฟ์ไม่เนี่ยช่วงเย็นนี่ไลฟ์ไม่นานครับ ผมไปนั่งไลฟ์ในรถครับ แล้วก็ ลุกผิด